อนก็คุณอุ้ยสวัสดีค่ะ สาวเอสก็อ่านไปสะดุดไป <laughs> เออใช่ อ่านไปสะดุดไปจะอ่านต่อจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ <laughs> เจอคำถาม เจอคำถามไม่รู้เลยไม่รู้จะอ่านต่อหรือจะพอแค่นี้ <laughs> อ๋อครับเอส เอสไปร้อยเอ็ด ค่อยสิไป เจ็ดย่านน้ำ <laughs> จากบังนะคะบัง เดี๋ยวเรารีบกินนะคะ รีบกินก่อน ก่อนที่จะหมดเวลานะคะ นี่ใครจะกินกุ้งมั่ง กุ้งนะคะ กุ้ง กุ้งมันตัวไม่ใหญ่หรอก ตัวใหญ่ไม่กล้าซื้อ มันแพง กินตัวเล็กๆอย่างเงี้ยพอ <laughs> มาค่ะ ยัมมี่ยัมมี่นะคะ อืม กุ้งมันหวานนะ แต่มีความรู้สึกว่ากล้วย เออ กุ้ง <laughs> กล้วย เดี๋ยว เต็มปากพูดไม่ชัด อืม อืม เคลียร์งานก่อนเดี๋ยวไม่มีเวลา น้องเอส ทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ อืม กินไข่หมดไปสามใบแล้วเนี่ย อืม มะนาวอร่อยนะ เปรี้ยวทั้งขมทั้งเปรี้ยวอ่ะ อืม เอาพริกออกกัน พอละ เก็บไว้หน่อย เก็บไว้ให้เพื่อนๆกิน เดี๋ยวเพื่อนมาที่หลังบอกว่ากินอะไร เอสเอสกินข้าวยัง เอสเอสอยู่ไหม เอสเอสคุยกับบังก่อนเร็วบังเรียกอยู่ ขอบคุณนะคะแมวยิ้มขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ กินมะละกอกันดีกว่า กินมะละกอกันดีกว่า เดี๋ยวปาดตรงนี้ออกนะ มะละกออร่อยอร่อย ไข่หมดไปสามใบนะคะไข่ไก่เอ้ยไม่ใช่เออใช่ไข่ <laughs> ไข่ไก่ จะทำให้มันเป็นลาวานะมันไม่ยอมเป็นนะ รีบไง ทำนู่นทำนี่พอ ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็ลืมเอาออกอีกแล้วเราก็ไม่ได้ดังใจเลย <laughs> มาค่ะมากินมะละกอกันนะคะ มะละกอเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะต้องโรยเกลือใช่ไหมเออ โรยเกลือบีบมะนาวโรยเกลือ เราจะบีบไหมเราจะไม่บีบหรือจะโรยเกลืออย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเตรียมมาก่อน นี่ย้ายย้ายย้าย ย้าย เราจะมากินมะละกอกันแล้วนะคะ มะละกอ